ทำประหลัดกันน่ะ
ครับ
พี่จวน
โอ้โฮ
พี่จวนก็ก็พี่จวนเหลาสวย แล้วก็หลวงพ่อกีแล้วก็มาอาจารย์เหลือ
โอ้โฮ ก่อนหลวงพ่อบวชก็ก่อน 2,500 นะพี่แหววเนาะ
อาจารย์เหลือเนี่ยคนอยุธยา
คนอยุธยาครับ
นะ มีทิฐิเบื่อเพื่อน
ลีลาเยอะ
เขาบอกหลวงพ่อกีบอกงั้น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 คาถา
ครับ
ฉันก็นอนฟังเขาพูดไม่เอา
วันนี้รักจำ
เออ
ไม่เรียนหลวงสีไม่เรียนไม่เรียน
เออ
ไม่เรียนนะ ไม่เรียนนะ เออ นี่บันทึกไว้ บันทึกไว้
ผมไม่ชอบแบบรักจำ
เออ
เก่งกว่าอีก
โอ้โฮ โอ้ แต่ว่าคน คนมาทำทีหลังดังกว่านี่
รักจำ
นู่นกติหลังนู้นนั่งทำก็ท่านนอนท่านนอนไปนู้น
หลัง หลังวิหารนู่นใช่ไหมครับหลวงพ่อ
นะฮะ
ข้างหน้าข้างหน้า
หน้า หน้าวิหารนะ
นะ
นั่นคือทำปลัดขิก
เออ
ก่อนเขาศาลาสวยเขารื้อออกนะนี่
อา พี่ อะ นี่ของพี่อะ โอ้โฮ โชคดีแล้วหลวงพ่อเจิมให้พี่แล้ว อืม โชคดีที่เจอผมผม
เอ้ยเดี๋ยวดูดิมันเกาะติดเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ นี่
อะไรครับหลวงพ่อ
แมลงวันนี่ไม่ได้เลย
อืม แผลมัน มันเคาะนะ มันแคะนะ
แมงวันเนี่ยมันชอบเกาะให้เป็นแผล
อ๋อ ครับ มันเหมือนมีสารมีอะไรมั้งพี่แหวว
มันเกาะอะไรก็แล้วแต่มันขี้เลยอ่ะถ้าเดียวเป็นไข่เลยนะ
โอ้โฮ ไม่ได้ ๆ อย่างงั้นน่ะไม่ได้นะของกินของใช้นี่ต้องแบบ
แมลงวันอ่ะ
ไม่ได้เลย
เนี่ย กัดเป็นแผลเลยอะ
โอ้โฮ มัน
มาเอานะมามาเอา
บัดซบจริง ๆ แมวเนี่ย
แต่เรากลัวมากเรื่องแมลงวันหลวงพ่อเนี่ยกับข้าวอะไรลองวางแมลงวันตอมแป๊บเดียวแม่งเป็นไข่เลยอะ
เอ๊ยลิง แมวแมลง เออ แป๊บเดียวใช่ไหม? โอ้โฮอือ
อุ้ยถึงบอกต้องปิดให้ดีอ่ะ
มันกลิ่นอาหารนะแมงวันมาฮะ
เนาะ
คือพานยักษ์อ่ะที่วัดช้างเนี่ยมีก่อนเพื่อน
ดังที่สุดดังที่สุดอ่ะ
นนทบุรีเรา
ตัวพันยักษ์มา
อันดับแรกคือบ้านบ้านเราก่อน
นะ
คือตรงนี้
แต่ก่อนนี้มีฮะหกโมงถึงทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่ง
ครับ ทุกวัน
อ่ะ
ครับ
เฉพาะท่าน
วันเดียว
ทำ
อืม โอ้โฮ
พวกที่สวดเนี่ยนะเป็นเจ้าคุณกันตั้งหลายองค์
แสดงว่าพระ
อ่ะก็มานานไง
แต่ตอนนี้กระจายกันไปเกือบจะหมดแล้วที่สวนพันยักษ์อ่ะ
ใครมาสวดท้าวเวสสุวรรณ พานยักษ์นี่แสดงว่ายศขึ้น ตำแหน่งขึ้น อา พี่รับ
ตอนนี้
ก็เลยมานาน
แย่
ครับ
ก็เลยบอกบอกอะไรก็ถามมันก็ผีก็วัดตะเคียนเขาก็บอกว่าเขาเขาทำก่อน
ครับ
วัดตะเคียนไม่ทีหลัง
มาสวดทีหลังใช่ไหมครับ หลวงพ่อสวดก่อนนะ ไม่รู้ผมกับหลวงพ่อไว้ก่อนน่ะ ผม แตะต้องหลวงพ่อไว้ก่อน
ที่นี่ดังนะ สมัยโบราณโอ้โหผีเข้าเนี่ย
อ้าว
โดนของเนี่ยมาออกหมดอ่ะ
เออ
อ๋อเวลาสวดนี่ออกหมดเลยนะ
ๆ ๆ ๆ
ใช่ คนโดนของส่วนมากเขาให้ วัดไหนสวดพันยักษ์อะดี
อืม เนาะ
นี่นี่
เข้าไป
ของ
นี่
เถอะอ่าน
เอา ๆปลัด ๆ ๆ โอเค ถ
เข้าไปเถอะไม่มีอะไรหรอก
ถวายข้าวแล้วนะหลวงพ่อนะ
นะ ไม่รู้เลยเก่าหรือไม่เก่าก็。